สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาอัปเดตประจำสัปดาห์นั่นเองนั้นเพื่อนในสัปดาห์นี้นั่นเองนั้นเพื่อนก็เป็นสัปดาห์ของต้นปีเลยนะครับผมสี่มกรานั่นเองนั้นเพื่อนตอนนี้หิมะก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูเดี๋ยวเพื่อนๆโอ้โหหิมะหายไปแล้วนะครับก็กลับมาขับรถได้ปกติแล้วนะก็เซ็งๆนิดหน่อยนะผมเพราะผมชอบหิมะนะครับผมก็หายไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนก็ถือว่าขึ้นปีใหม่นะผมเป็น Happy New Year นะผมสำหรับทุกคนด้วยนะครับในปีสองพันยี่สิบสี่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะผมคิดยังไงก็ขอให้ได้แบบนั้นเลยนะครับไปครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มจากรถข้างหลังผมก่อนเลยนะครับผมคันนี้นะครับก็จะเป็น Dominator จี ที นะครับก็เอ่อตอนแรกผมนึกว่าตัวหลังคาแข็งนะแต่ที่ไหนได้ก็เอาตัวเก่านะครับผมมาขึ้นขายนะครับผมก็ไม่ไม่ใช่รถใหม่นะครับก็ <laughs> เป็นรถใน ดี แอล ซี The Chop Shop เดิมนี่แหละเพื่อนๆนะแต่ว่าไม่ใช่ตัวหลังคาแข็งนะเป็นตัวพวก Convertible นะครับก็เป็นหลังคาผ้าใบนะครับผมคันต่อมานะครับผมเป็น Viva Night นะครับผมอ่าเป็นรถแนวๆเหมือนพวกฮุนไดบ้านเราเพื่อนๆแต่มันก็ไม่ใช่นะมันไม่ใช่ฮุนไดนะผมบอกก่อนนะครับแต่ว่าก็คล้ายๆนะสวยมากครับภายในดูอย่างนี้เหมือนสวยนะครับข้างในนี่ก็ดูเดี๋ยวข้างมาดูแถวหน้าปัดหรือย้อมแมวมากนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนขอแค่รูปทรงมันเหมือนจริงนะครับล้อเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับเป็นแบบล้อที่ไม่มีในเกมนะครับผมอยากให้เอาล้อพวกนี้มาเป็นแบบล้อที่เอามาแต่งได้เหมือนกันนะแบบพวกล้อรถหลายๆคันนะก็เป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็ขับดีใช้ได้เหมือนกันนะเพื่อนๆก็แนะนำให้ลองไปซื้อกันนะครับใครชอบทรงนี้ก็น่าจะชอบกันนะแล้วก็ใครหลายๆคนน่าจะชื่นชอบคันนี้เลยแหละนะครับถึงสีในเกมที่จะทำมาคันนี้นะผมว่านะผมว่าที่เอามาโชว์เนี้ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าไปใส่สีเด่นๆหน่อยนะผมว่าสวยเอาเรื่องนะครับสำหรับ Dominator จี ที หรือ Ford Mustang นะครับผมอ่าโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้มีอะไรลดราคาหรือว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับก็ร้านรีเจนนะผมรถใหม่ก็ยังไม่เข้านะครับผมแล้วก็รถที่ลดราคาเนี่ยมาดูซิโอเคผมรถสองประตูนะครับไม่มีอะไรลดราคาเลยของร้านรีเจนนะครับเดี๋ยวดูสี่ประตูกันหน่อยนะครับสี่ประตูไม่มีนะครับผมมอเตอร์ไซค์ครับผมก็ไม่มีนะครับ Special เอฟ วัน ก็ไม่ลดราคานะครับร้าน Southern นะครับผมเท่ากับว่าในร้านเออในสัปดาห์นี้ผมรถใหม่ของร้าน Southern และก็ร้านรีเจนนะครับผมยังไม่มานะครับรถใหม่สุดยังเป็นบาวาโดโดราโดอยู่นั่นเองนะเพื่อนโอ้โหไม่มีเลยนะครับสองประตูนะครับผมก็ไม่ลดเลยนะครับไม่ลดเลยนะสำหรับสองประตูนะครับร้าน Southern นะครับสี่ประตูนะครับผมก็ไม่ลดราคาเลยนะครับออฟโรดครับผมก็ไม่ลดราคานะครับร้าน Luxury ครับผมก็ไม่ลดราคานะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ครับผมก็ไม่ลดราคานะครับ Special พวกโกคาร์ดนะครับผม อาร์ ซี ก็ไม่ลดราคานะครับไปดู Warstock กันหน่อยครับผม Warstock นะผมรถใหม่ก็ยังไม่เข้านั่นเองนะเพื่อนรถใหม่นะครับก็มีร้านเอ่อรถ Chicken Belt นะครับหรือว่าเอ่อกันเล็ตนะครับผม <laughs> กันเล็ตตำรวจนะครับผมก็ยังไม่มานะครับโอเคร้าน Southern มีอะไรลดไหม โอ้ร้านวอลซ็อกก็ไม่ลดราคาเลยนะครับ ดูร้านพี่เบนนี่กันหน่อยนะครับ โอ้โหพี่เบนนี่ก็ไม่ลดราคานะครับรถใหม่ก็ไม่มีนะครับผมในสัปดาห์นี้โอ้โหค่อนข้างน่าผิดหวังเหมือนกันนะครับไปดูเดสตี้เอครับพวกไฮอพาร์ตเมนต์ก็ไม่ลดราคานะครับผมเมดแบงค์ครับผมพวกธุรกิจต่างๆนะครับเริ่มจาก clubhouse ก่อนเลยนะครับไม่ลดราคานะครับแล้วก็บังเกอร์นะครับก็ไม่ลดราคานะครับ hangar ครับผมก็ไม่ลดราคานะครับ facility ครับผมก็ไม่ลดราคานะครับไนท์คลับ ไม่ลดราคานะครับ arcade ไม่ลดราคานะครับ auto shop ไม่ลดราคานะครับ salvage yard ธุรกิจใหม่นะครับก็ไม่ลดราคาเช่นกันนั่นเองนะเพื่อน Arena War ไหนผมขอดู Arena War หน่อยนะเผื่อ Arena War มีอะไรลดไหม อ่า Arena War ก็ไม่มีอะไรลดเลยนะครับผมพวกเอ่อเครื่องมงเครื่องบินอะไรอย่างนี้เรือเนี่ยมีลดบ้างไหม โอ้ไม่ลดเลยนะพวกเอ่อเรือนะผมไม่ลดเลยนะครับเครื่องบินนะครับผมพวกฮอพวกนี้นะก็โอ้โหไม่ลดสักคันนะครับผมโอเคผมไปดูร้านพี่เหม่งดีกว่านะครับในสัปดาห์นี้ไม่มีลดราคาเลยเพื่อนๆรถที่เอามาโชว์นี่ก็รถซ้ำด้วยนะครับโอเคผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ร้านของพี่เหม่งนะครับผมคันนี้นะครับก็เป็นแท็กซี่นะครับ <laughs> เป็นแท็กซี่เก่านะครับผมแต่ว่าจริงๆมันก็มันแต่งแท็กซี่ได้เฉยๆนะครับมันก็เอาไปขับไปได้นะครับผมเดสตี้นะครับผมก็เออมันเอาไปขับรับแท็กซี่ไม่ได้นะเพื่อนๆแต่ว่ามันสามารถแต่งลายได้นะครับก็ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะคันนี้ก็ถูกนำมาออกไปแล้วนะครับก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็แต่งลายผุพังมาได้สวยดีนะโอ้โหแต่สีมันเงาไปหน่อยนะผมว่านะโอ้คันนี้เป็นมอไซค์ เอ็ม ซี นะครับผมโอ้โห เออคือคันนี้ผมบอกก่อนนะครับคันนี้เราสามารถไปแถวแก๊ง เอ็ม ซี แล้วก็ขโมยแล้วก็เอามาทำประกันได้ด้วยนะเพื่อนไม่ต้องมาซื้อพี่เหม่งก็ได้นะครับคันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยหมื่นห้าเพื่อนๆโอ้หมื่นห้านะครับใครที่อยากได้ก็เออมาซื้อนะครับโอ้พี่เหม่งแต่งไว้แบบเงาเลยเพื่อนๆดูดิพี่เหม่งนี่โคมทั้งคันนะครับโคมยันล้ออ่ะ โอ้โคมยันบังโคลนหลังนะครับ ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมมาจัดกันนะครับพี่เหม่งนี่จัดแบบโครมครับชุบโครเมียมของปลอมให้เรียบร้อยนะไม่ใช่ชุบโครเมียมของแท้ให้แล้วเนี่ยครับอ่าคันตอนนี้ผมเป็นนี่ บี สิบสองไหมเนี่ยไม่ใช่นะเพื่อนอันนี้เป็นเอ่อตัว แอล ดับเบิลยู บี นะเพื่อนจริงๆมันจะมีตัว วี สิบสอง ครับเบนซ์นะครับเบนซ์จะมีตัว วี สิบสอง กับตัว แอล ดับเบิลยู บี นะครับตัวนี้เป็นตัว แอล ดับเบิลยู บี นะครับแต่ว่าไม่มี armor นะครับ ก็ จริงๆคันนี้ก็ออกไปแล้วนะเพื่อนๆจริงๆที่ยังมีขายคือตัว วี สิบสอง นะครับผมที่อยู่ในร้าน Regen นะครับผมเดี๋ยวกดให้ดูนะครับอยู่ในร้าน Regen สี่ประตูนะครับผม อ่าอยู่ไหนซิ นี่ครับเพื่อนๆคันนี้นะผมยังมีขายอยู่นะครับผม วี สิบสอง นะครับราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับก็ยังมีเป็น วี สิบสอง นะผมยังมีขายอยู่นะครับทั้งตัว Armor นะครับแล้วก็ตัวเป็นแบบว่า Regular ตัวปกตินะครับผม ก็ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมมาจัดนะครับล้อนี่เงามากนะครับล้อเป็นห้าแฉกนะครับเป็นล้อที่โคตรสวยนะครับผมแต่ในเกมไม่มีให้แต่งนะครับล้อแบบนี้นะสวยมากนะสำหรับคันนี้นะครับแต่ผมบอกก่อนนะ วี สิบสอง ขับดีกว่าและก็แรงกว่าด้วยนะครับตัว แอล ดับเบิลยู บี นี่ขับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แต่ว่าเออน่าน่าซื้อเก็บเฉยๆนะครับคันต่อมานะครับผมคันนี้ก็เป็นอ่ะ Builder แอล อี นะเพื่อนเดี๋ยวผมลองดูหน่อยนะ Baller แอล อี นะครับผมอ่า Baller แอล อี มีขายนะครับเป็นตัว แอล ดับเบิลยู บี นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเออตัวธรรมดานะครับผมเป็นตัวธรรมดานะไม่มีขายนะครับผมตัวนี้เป็นตัวธรรมดาไม่มีขายแต่แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว Armor นะครับตัวนี้เป็นตัว Armor นะครับใครที่อยากได้ก็มาจัดกันดูนะใครแบบสายเก็บรถนะครับแต่ตัวนี้มันอัพ Armor มาแล้วไม่รู้เพื่อนๆจะชอบกันไหมนะครับเพื่อนก็การระเบิดได้สักลูกสองลูกสามลูกนะประมาณนี้นะคันต่อมานะครับคันนี้ก็น่าจะ rare นะ Benz เอ็กซ์ แอล เอส นะครับผมเดี๋ยวลองดูหน่อยซิว่ามันออกไปหรือยังนะตัว Armor นะ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับผม โอเคนะครับในร้านค้าไม่มีขายนะครับเท่ากับว่าคันนี้ rare นะครับผมก็ทั้งหมดเนี่ยห้าคันนี้นะจะ rare หมดเลยนะครับผมอ่าแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้สองคันเนี้ยมันเป็นตัวอัพ armor ไม่รู้เพื่อนๆจะชอบหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆแบบไม่ได้เน้นว่าชอบตัว armor แบบของผมนะผมก็ไม่ชอบตัว armor นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับมันเป็นรถ rare นะเออก็อย่าลืมมาซัดกันจัดกันเลยนะครับผมแต่รถ เอ็ม ซี ผมแนะนำว่าเอออย่าไปซื้อไอ้เหม่งนะครับผมอย่าไปอุดหนุนไอ้เหม่งนะก็ไปหาขโมย เอ็ม ซี เอาดีกว่าเท่กว่าเยอะนะเพื่อน <laughs> โอเคผมเดี๋ยวไป แอล เอ็กซ์ กันเลยครับผมเฮ้ยผมตอนนี้ผมก็ได้อยู่ใน แอล เอ็กซ์ คามิไปที่เรียบร้อยแล้วรถที่อยู่ข้างหน้าผมครับก็คือ จี ที ห้าร้อย นั่นเองนะเพื่อนคันนี้นะผมเป็น Ferrari สองห้าศูนย์ จี ที โอ นั่นเองนะเพื่อนในชีวิตจริงนี่ถือว่า rare มากเลยนะครับแต่ว่าในเกมนี้ก็เอามาวางขายก็ rare เหมือนกันนะครับเป็นรถที่ถูกนำมาออกไปแล้วใครที่เป็นสายสปอร์ตคลาสสิกอยากเก็บรถ Ferrari นะครับแนะนำให้เก็บคันนี้นะครับผมคันนี้ rare มากนะครับชอบมากเลยนะครับเป็นสปอร์ตคลาสสิกที่โคตรสวยนะครับรูปทรงเหมือนไม่เท่าไหร่แต่สวยมากเลยแต่งได้ไม่เยอะนะครับลายนี้นี่ผมก็ไม่เคยเห็นนะอาจจะ rare ก็ได้นะเมื่ออาจจะ rare นะครับอ่าเซเว่นเจ็ดศูนย์ครับผมคันนี้ก็เป็น rare นะครับแต่นำกลับมาขายบ่อยแล้วนะครับนำกลับเข้ามาขายบ่อยเหลือเกินนะครับเซเว่นเจ็ดศูนย์นะครับเอ่อสำหรับ Aston Martin คันนี้นะก็สวยมากๆแล้วใครที่ชื่นชอบก็มาจัดกันนะคันนี้ก็ rare เหมือนกันนะครับคันต่อมานะผมคันนี้ก็ rare เหมือนกันนะครับผมคันนี้คือเอ่อ เอส ซี วัน นะครับผมในเกมเขาชอบเรียกกันว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด นะแต่ผมรู้สึกมันยังไม่ค่อยคล้ายนะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็เขาก็เรียกกันแบบนั้นนะครับผมก็เชื่อแบบนั้นละกันนะครับสีเนี่ยโหมันดูเลยเพื่อนๆดูดิมันทำสีเหลือบมาโคตรสวยเลยนะครับสำหรับเอ่อทาง จี ดี นะครับคันนี้นะล้อเนี่ยก็บั๊กมาเรียบร้อยแล้วเป็นสีขาวนะครับตัดกันดีมากนะครับแนะนำให้เรามาซื้อนะครับสามคันนี้เป็นคัน rare หมดเลยนะครับผมคันต่อมานะครับอ่านี้รางวัลนะครับผมอันนี้เป็นรถในรางวัลนะครับอันนี้เป็นทูลิปนะครับผม เอ๊เดี๋ยวดูเนี่ยไอทูลิปเนี่ยน่าจะเอาออกไปแล้วนะเพื่อนเพราะว่าผมเคยจำได้ว่ามันอยู่ร้านเซาเทิร์นนะครับขายอยู่ที่สี่ประตูนะครับ ดูสักหน่อยนะ โอเคนะครับผมคันนี้คันนี้ถูกนำมาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับล้อนะครับก็บักล้อเดิมมาแล้วด้วยนะสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะครับที่คันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆเก็บเพราะอะไรเพราะเพื่อนๆสังเกตนะเป็น muscle car สี่ประตูนะครับปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น muscle car สี่ประตูนะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นประตูที่อยู่ตรงข้างๆไหมเห็นไหมข้างหลังอะ คือมันเป็นมันเป็น muscle car สี่ประตูเพื่อนๆคือมันเฟี้ยวนะเออผมว่ามันไม่ค่อยมีอ่ะว่ามันน่าเก็บมากนะครับมาดูกันหน่อยครับว่าทำไงถึงได้นะครับคุณต้องเล่นให้ได้ top สาม แอล เอส Kami Series Race หรือเล่นอะไรก็ได้ของ แอล เอส Kami นะครับสามวันนะครับสามวันติดกันนะเพื่อนจะสามวันอย่างไงก็ได้นะครับแต่ขอให้ติดกันในสัปดาห์นี้นะเออคุณก็จะรับรับไปเลยนะครับผมกับเพื่อนนะครับอ่าทูลิปนะครับผมเป็น Muscle car สี่ประตูนะครับผมสวยมากนะจริงๆเอาไปแต่งก็สวยขึ้นไปอีกนะครับขับดีด้วยนะผมบอกก่อนนะไม่ค่อยแรงมากแต่ขับดีมากนะครับสำหรับคันนี้นะผมเคยขับมาก่อนแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้เอาเอาตรงนะสัปดาห์นี้ก็คงมีแต่รถแรงนะเพื่อนๆที่แบบมาให้เราว้าวนะครับแต่ว่าภารกิจแล้วก็อะไรต่างๆในสัปดาห์นี้ไม่เห็นจะมีอะไรแบบน่าสนใจเลยนะเพื่อนโอเคผมก็ในสัปดาห์นี้ผมก็จะมี Anniversary Mode นะเป็น Trapdoor นะครับทั้งโอ้โหกี่อันเนี่ยเพื่อนๆห้าหกเจ็ดอันนะครับผมประมาณเจ็ดอันเลยนะครับผมมาคูณสองนะครับผมใครที่อยากเล่นอยากลองยิงกันนะครับผมเล่นกับเพื่อนๆสนุกสนานนะครับแนะนำให้ลองเล่นกันดูน่าจะสนุกนะครับผมมีทั้งหมดเจ็ดด่านแล้วเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับผมจัดให้แน่นอนนะครับ Trapdoor นะเฮ้ยน่าเล่นมากเลยเพื่อนๆเนี่ยอันนี้นะเนี่ยผมแล้วก็จะมีคูณสองนะผมแข่งรถนะครับคือ Hotring นะครับหรือเอารถง่ายๆเอาเอารถใน Hotring ไปแข่งนะครับผมไอ้พวกกระบะซิ่งนะครับผมรถ NASCAR อะไรพวกนี้นะมันจะบังคับรถนะผมบอกก่อนนะมันจะบังคับรถนะครับผมน่าจะมีอยู่ไม่กี่คันนั้นที่สามารถเอาไปลงแข่งได้นะได้มีพวก Hotring Avalon อะไรพวกนี้ไอ้พวกกระบะเพื่อนๆแล้วก็พวก Hotring Hellfire อะไรพวกนี้อ่าแล้วก็อ่า Hotring Sabius อะไรประมาณนี้นะครับที่สามารถเอาไปลงแข่งไอ้พวกนี้ได้นั่นเองนะโอ้มีเยอะมากเลยเพื่อนๆดูดิมีเป็นสิบสิบด่านนะครับแนะนำให้ลองเล่นกันนะนี่มันคูณสองด้วยนะครับแล้วก็มี stunt นะครับผมสำหรับของ Stunt Race นะครับมี stunt ธรรมดานะครับผมที่เอามาเล่นกับเพื่อนๆนะครับก็คูณสองเช่นกันนะครับผมนี่ดูดิคูณกี่อันเนี่ย โอ้ยคูณเยอะเพื่อนๆคูณเยอะมากนะครับ อุ้ย เพื่อนๆ Stunt Race นี่คือคูณสองหมดเลยเพื่อนๆดูดิ transform ก็คูณนะครับผม transform แบบเล่นเอ่อแบบ job มันๆกับเพื่อนๆปั่นๆนะก็คูณเหมือนกันนะครับผมดูดิคูณสองหมดเลยสำหรับ Stunt Race นะครับแนะนำให้ลองมาเล่นกันโอ้โหน่าเล่นมากๆในสัปดาห์นี้นะโอ้ก็ดีมากๆเลยเนี่ยน้อยๆมันไม่มีอะไรมาแบบว่าเอ่อแบบอะไรใหม่ๆแต่ว่าก็อย่างน้อยๆก็คูณของเดิมๆให้แบบมันเล่นเราเล่นกับเพื่อนๆได้นั่นเองนะก็ยังดีหน่อยนะครับ โอเคผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน Salvage Yard นะเพื่อมาดูว่าวันนี้ธุรกิจอันใหม่จะเป็นอะไรกันนะผมเดี๋ยวเปิด ซี อี โอ กันก่อนเลยนะครับแล้วก็กดตัว E เข้าไปดูกันเลยอุ้ยภารกิจในสัปดาห์นี้นะผมมีสามคันใหม่อีกแล้วนะเพื่อนสำหรับอีกนั้นนะผมเดสตี้นะครับแล้วก็แลมพาร์ดติคัตโคนะครับแล้วก็เอ่อวาปิดนะครับผมเอลินอร์นะครับผมชอบเรียกเอลินอร์นะติดแบบแบบว่าไอ้เนี่ยเพื่อนๆแบบหนังไอ้ของนิโคลัสเคจนะครับที่เขาขับ จี ที ห้าร้อย ของ Ford Mustang นะครับก็สวยมากๆเลยผมก็ชอบมากเลยนะครับก็ดูดิเพื่อนๆสามอันใหม่เลยอะน่าเล่นมากนะครับไม่รู้ว่าภารกิจจะวนแบบที่เดิมหรือว่าอาจจะเปลี่ยนภารกิจใหม่ด้วยนะเพื่อนกูแนะนำให้ลองมาเล่นกันนะครับในสัปดาห์นี้ถ้าขายรวมๆแล้วก็อุ้ยรวมๆก็มาล้านหนึ่งนะเพื่อนๆถ้าทำเล่นไปนี่ล้านหนึ่งนะถ้าเพื่อนๆแบบกดขายแบบขายอ่าไอเนี่ยเพื่อนๆแบบขายทั้งรถนะครับไม่ได้แยกชิ้นส่วนขายอะผมว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ประมาณล้านหนึ่งนะครับต่อสัปดาห์นะฟรีๆไปเลยแล้วเล่นในสามอันนี้นะครับแล้วก็ได้พวกปลดล็อกต่างๆพวกไอ้พวกนี้มันจะมีพวกชุดพิเศษนะครับผมที่แจกมาด้วยนะครับจะมีพวกของต่างที่แจกมาพร้อมกับภารกิจของเขาด้วยนั่นเองนะแนะนำให้ทำนะผมทุกสัปดาห์เลยนะครับผมเพราะว่าสัปดาห์เดียวมันมาแค่มันรีมาแค่สามคันเองเพื่อนๆก็แนะนำให้ลองมาทำกันนะครับอันนี้สัปดาห์นี้ก็เปลี่ยนรถอีกแล้วนะก็ค่อนข้างน่าทำนะอันนี้ก็เป็นแบบคนละคลาสเลยนะนี่เป็น muscle car นะครับเป็นสปอร์ตคลาสสิกนะครับแล้วก็นี่ก็เป็น อ่า car sport นั่นเองนะเออก็สวยดีนะผมว่าแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่ไอ้พวกเวลามันมาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แม่งจะมาพร้อมพวกลาย rare ให้เราแบบยั่วๆเรานะครับผมแล้วก็มีพวกป้ายทะเบียน rare ๆที่ยังไม่ปล่อยออกมานะครับเอามาล่อพวกเรานะให้แบบอยากได้กันนั่นเองนั้นเพื่อนโอเคผมในสัปดาห์นี้ก็น่าสนใจสุดน่าจะเป็น Salvage Yard นะแล้วก็รถ rare ๆที่มาขายสัปดาห์นี้แล้วก็ job stunt race ต่างๆนะครับผมที่มาคูในสัปดาห์นี้ให้เราเล่นกับเพื่อนๆของเรานะครับหรือใครอยากเล่นคนเดียวก็ลองเล่นกันดูนะเพื่อนก็แบบขับมันๆดีนะครับผมแต่ว่าบาง job ส่วนใหญ่เนี่ยจะจะใช้เราต้องใช้สองคนเป็นขั้นต่ำนะครับ job นะส่วนใหญ่นะครับผมแต่ว่าบาง job ก็จะใช้คนเดียวนะสามารถเอาไปแข่งรถคนเดียวได้นะเพื่อจะเพื่อนๆจะได้ลองสนามลักไก่เออเออแบบไปเรื่อยๆนะเออจะได้แบบว่าชินเส้นทางก่อนแบบว่าก่อนที่เราจะเรียกเพื่อนๆมาเล่นก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคผมในสัปดาห์นี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สำหรับสัปดาห์หน้าสำหรับคลิปอัปเดตนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ